มา วันนี้สมศรีจะมาต๋ำก้านบรอกโคลีเนาะ สมศรีก็ผ่อไปผ่อมาก็บ่ฮู้จะกิ๋นอะหยัง เอาก้านบรอกโคลีมาจากตี้ทำงานเจ้า อันนี้ก็จะปอกเอาเปลือกมันออกก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็จะมาสับสับสับเหมือนมะละกอเลยเจ้า มีน้องคนนึ่งบอก มีหลายคนแล้วบอกหื้อสมศรีต๋ำบรอกโคลี สมศรีก็บ่เกยสักเตื้อ ครั้งแรกเจ้า สมศรีก็สับสับสับเหมือนมะละกอ มันกรอบดีนะก้านบรอกโคลีอะ เหมือนเฮาสับมะละกอ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า อันนี้สมศรีก็ใส่พริกกับกระเทียมเนาะ ใส่พริกลงไปก่อน ใส่กระเทียมลงไปเจ้า ต๋ำ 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 แล้วแต่สูตรใผสูตรมันเนาะ ต๋ำน้ำ ต๋ำอะหยังก่อเนี่ย เหมือนต๋ำมะละกออะ <laughs> สมศรีก็ใส่น้ำต๋าล ใส่ชูรส อันนี้สูตรสมศรีเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำมะขามก็อร่อยนะ สมศรีชอบเหมือนกั๋น ต๋ำเตดใส่น้ำมะขามอะอร่อย ใส่น้ำป๋า ใส่น้ำปลาร้า สวก สวก สวกให้มันเข้ากั๋น เสร็จแล้วก็ใส่เส้นกับอันมะเขือเทศลงไปเจ้า มันกรอบเหมือนมะละกอเลยอะ ถ้าไปซื้อมะละกอเดี๋ยวคนจะถามว่า ยำซื้อมะละกอ มะละกอมันแพง โลละ 500-600 นะเจ้า แถมปอซื้อมาแก่น ถ้ามันแก่นใหญ่จะกิ๋นหมดจะก่อ แล้วมันก็จะเน่า สมศรีก็จะหาพวกแอปเปิล หาอย่างเนี้ย มาต๋ำเจ้า แล้วมันถูกตวย ถ้ามะละกอเฮากิ๋นหมด เอ้ย ลืมใส่น้ำปู ใส่น้ำปูหื้อหน่อย มันจะได้ลำๆ เนาะ ต๋ำเตดใส่น้ำปูเหมาะนะ ใผบ่เกยต้องลองนะเจ้า ก้านบรอกโคลี มากิ๋นด้วยกั๋นเจ้า เสร็จแล้ว ลำเหมือนเตดอะ กรอบ ต้องกิ๋นกับไข่เจียวมันถึงจะลำ ใจ๊มือแล้วนะเจ้า ใช้มือแล้วนะคะ พริกแมงดาเราก็มีนะ ใผต้องก๋านสั่งได้นะเจ้า สมศรีเอาใส่ถุง <laughs> ใครต้องการสั่งได้นะคะ อร่อยค่ะ คนเฒ่าคนแก่กิ๋นได้นะ บ่เผ็ดเจ้า 100 กรัม 150 บาท เกิ่งโหล 250 บาท 1 กิโล 500 เจ้า ส่งฟรีทุกกรณีนะคะ ส่งฟรีนะเจ้า เหมาะๆ อร่อย ถ้าใผชอบเผ็ดก็เอาพริกป่นใส่ เหมาะ ลำเจ้า ตำก้านบรอกโคลีก็ลำ มีน้ำพริกในตู้เย็นมันง่ายดีนะ คันอยากกิ๋นก็เทน้ำพริกใส่ข้าวเลยเจ้า ข้าวฮ้อนๆ เหมาะ ลำ พริก ไม่ไหว เผ็ดเกิน ตำเตะ ตำอันเนี้ย ตำส้ม ได้กิ๋นแมงดาไปเหมาะค่ะ <laughs> ตำนี่ก็ลำ มีคนบอกมาหื้อตำ ลำเจ้า ลองผ่อเน่อ ก้านบรอกโคลีนะคะ อร่อย กิ๋นบ่จะอิ่มเลยสมศรีอะ <laughs> ไปแล้วเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดต๋าม โฆษณาน้ำพริกแหมกำเด้อ น้ำพริกแมงดาเจ้า 200 กรัม 550 บาท ส่งฟรี เกิ่งกิโล 250 บาท ส่งฟรีเหมือนกั๋น 1 กิโล 500 นะคะ ส่งฟรีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ กรุณากดไลก์กดแชร์ สมศรี เจียมเนิร์ ขอบคุณเจ้า